สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม นี่ครับ Dump Way to Die ลองเล่นดูนะครับเห็นเขาเล่นกัน โอ้ โอ้ เขาเล่นกันยังไง ทำไมนี่เป็นนี้ To next อ๋อให้เล่นเกม ปิด ปิดอ๋ออันนี้ง่ายอันนี้ง่ายครับ อันนี้ให้กดรัวๆ โอเค อันนี้ให้เอามาอันนี้ให้เอามาตรงนี้ แรกๆยังง่ายอยู่นะครับมันจะค่อยๆเร็วขึ้น เคยเล่นของเพื่อนนะครับ โอ้ง่าย จึ๊บอ้าวกดผิด เลือกอินฟอร์ เล่น3รอบนะครับ จึ๊บ งั้นเราจะไม่กดห้ามกดก็ไม่กด นี่ผ่าน เอาอีกแล้ว คะแนน731แล้วครับ ผ่านแล้ว800อ้าว700 915ครับ โอ้นี่ง่าย1015นี่ แพ้ ยาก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  ที่เพน คือยังไง เริ่มใหม่ครับไม่เข้าใจ งงเลยทำให้ connect ยังพอเข้าใจอยู่นะ เอาอยู่ๆเสียงหาย ไปปิดเสียงมันลือไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเล่นตานี้ก่อน ให้ฮอทดอก นี่ connect อีกแล้ว เกม Dump Way to Die นะครับก็ลองไปโหลดดูได้ใน App Store นะครับ โดดโดดโดด นี่ เยี่ยมครับรถไฟไปแล้ว อ้าว เฮ้ย อยู่ๆทำไมเป็นอย่างนั้น อ้าวอย่ากดอันนี้ห้ามกดก็ไม่ต้องกด ชึบชึบ ชึบชึบ อ้าวแปดลักอีกแล้ว ดูนี่เกลียดแปดลักจริงๆชึบนี่ยังทัน ทันครับ800ถือว่า ไม่ค่อยยากนะครับเกมนี้ ผมเล่นถึง 1,000 แล้วนะ ส่วนมากก็ไปแพ้เนี่ยแหละ ตอน 1,000 ก็แพ้ตลอด นั่นไง เอา แล้วไอ้นั่นไม่รู้จักถอดปลั๊กด้วยนะ อ๋อโฆษณาครับอันนี้โฆษณา คลิป ปิด Thunder Strike นะครับใครอยากให้ผมเล่น บอกเลยนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่า ให้คอมเมนต์นะครับใครอยากให้ผมเล่น เอ๊ะทำไมไม่มีเสียง ก็เปิดแล้วนี่ ช่างมาเถอะ เล่นอีกสักตา เพื่อจะอย่ามากิน อันนี้ต้อง ให้เขาใส่ตูดอะไรของเขาไปนะ แล้วก็พยายามกดปลา ให้ปลาเข้ามาเรียบร้อย114แต้ม อะไรเนี่ย ชิบ เรียบร้อย ง่ายจัง298ชึบชึบ ปึ๊บ รู้สึกว่าแรกๆจะง่ายนะครับ500 600 500ขึ้นไปนะครับจะยาก เรียบร้อยตายไปหนึ่งแล้ว มีอยู่3ชีวิต อู้ ไม่ ขับไม่เป็นอ่ะอันนั้นเล่นไม่เป็น เย่ผ่านได้ไงไม่รู้ อันนั้นคือพอไปถึง 1,000 ผมตายตลอดนะครับด่านนั้น อันนี้รู้สึกว่าง่ายไงก็ไม่รู้ อันนี้อีกแล้วเหรอ สวย อีกสักรอบ แอนมาสตาร์ท อันนี้ถ้ายังง่ายๆอยู่ต้องช้าๆครับ ง่ายๆไม่ต้องรีบแต่ถ้ายากรีบได้ จุ๊บ เฮ้ยอู้อะไรกันอะกดไม่ติด เริ่มใหม่เริ่มใหม่เดี๋ยวคะแนนเสียอู้ไม่ตก มันตกเองของมัน กาก2ตัว ใส่มัสตาร์ดอีกแล้ว ต้องให้ลากตามเส้นให้มันบังเส้นให้หมดนะครับ อันนี้อีกแล้วเหรอดึง ดึงดึง เรียบร้อยรถไฟจะไปโคราชตดดังป้าไปราชบุรี ตดอีกทีถึงบริษัท ทำไมต้องหยุดเลือดด้วยมันเป็นอะไรของมัน เลือดมันทำไมมันเลือดออกเอ้าอันนี้เกมใหม่ ไม่ทันแน่นอนนั่นไง ต้องเร็วนะครับ อย่างน้อยก็ทัน เกือบไม่ทันเนี่ย ชึบ ชึบชึบ ปิ้ง ต่อสายไฟเรียบร้อยเปิดไฟได้ เอาค้างเหรอ ค้างครับ เรียบร้อย อันนี้ผมเล่นไม่เป็นน่ะไอตอนเล่นฮิมฟอร์ อันนี้ ผมว่าง่ายกว่าอันนั้นอีก ที่มันลากไม่ให้โดนรถไฟชนน่ะ มันไม่ต้องทำอะไรมันแค่ปล่อยมันไป ที่ผมว่าสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนด้วยนะครับสำหรับ Dump Ways to Die Part 1นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ